บ้านห้าลูกสิบลูก ซื้อไปเปิด
เขาเล่นได้เขาทำได้
ซื้อไปเปิดคัดหัวไง
อืม
นะคะ ซื้อไปเปิดคัดหัวค่ะพี่เบอร์นี้มันราคาแค่พันห้านะคะ
คุ้มๆเลย
พี่จ๋าลองดูงานข้างในก่อนนะนะคะ เสื้อยืดสีมี crop ออกด้วย มี oversize ออกด้วย
ค่ะ
คือในราคาพันห้ามันจบเลยพี่ดูดินะคะ ในราคาพันห้านะ ออกประหนึ่งเกรด A ต่างกันแค่ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ความใหม่ของผ้า
ใช
นะคะอาจจะไม่ได้ใหม่ฉ่ำทุกตัวเหมือนเกรด
่
A เขา แต่ไซส์คุณพี่ดูนะ ไซส์ดีไหมเนี่ยดูดิพี่
อู้
อย่างกับเสื้อยืดชายนะ
ดี อุ้ย
อย่างกับเสื้อยืดชายนะพี่
กลับด้านก่อน
เดี๋ยวหนูให้ดูอีกนะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
มีอยู่กี่ลูกน้องเซน
นี่ สีม่วง
ยี่สิบห้าลูก
นี่ลูกค้าดูไซส์ตัวนี้ เห็นปะ
เนี่ย oversize ออกเยอะมากค่ะพี่ เบอร์เนี้ย ถ้าใครไม่ชอบติดตัวเล็กอะ่ะ เล่นได้เลยนะคะ ไปลุ้นงานไซส์ใหญ่ oversize
มันคัดได้น่ะ
แม้กระทั่ง crop ก็ออกเนี่ยดูดิพี่ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย
โคตรถูก
เปิดเบอร์เนี้ยมันสะเด็ดสะเดานะคะ เปิดเบอร์เนี้ยสนุกสนานเลยพี่ออกหัวแบบฉ่ำอ่ะ บางคนไม่ได้ขายแพงอยู่แล้วไง เอาไปไม่ได้ขายราคาแรงนะคะ อันนี้ถ้าถ้าเชียร์เฉลี่ยประมาณสองร้อยยี่สิบเซน ทุนเท่าไหร่ อุ้ยพันห้าเองแก แป๊บหนึ่งนะ
ถูกมาก ถูกมาก
พันห้าหารสองร้อยยี่สิบตัวนะ ประมาณนี้แม่ตกตัวละเจ็ดบาททุน
โอ้โห เนี่ย น่ารัก
ตกตัวละเจ็ดบาท แม่เอาไปขายเท่าไหร่กันนะยี่สิบสามสิบ
วิแอดพลอย
ลดลดเลย
ซูพีมค่ะ
เนี่ย สกรีน ลุ้นแบรนด์เอา ตัวนี้มีแบรนด์ออกค่ะ พวก Uniqlo มีเจอนะคะ Uniqlo จี
ใช่ใช่
ยู มีเจอพี่ งานสกรีนงานปัก
นี่ไงมาแล้ว ยูนิโคค่ะ
ราคาดีเนี่ยเห็นปะ Uniqlo Peanuts
พี่นัท
Uniqlo มีออก สวย ลูกค้าเลิกเล่นงานญี่ปุ่นเลยอะ
ใช่
ลูกค้าแบบอ่ะญี่ปุ่นก็เอา ตัวนี้ก็เอา เออ เพราะว่าเนี่ยแม่ อุ้ยน่ารัก
เล่นด้วยกันได้
เล่นได้แล้วทรงสวยมากพันห้าเดี๋ยวให้รหัส ซี เอฟ ลูกใหม่ก่อนนะ รหัสลูกใหม่อะไรอะน้องเซน พี เจ็ดศูนย์ ค่ะพี่ รหัส ซี เอฟ ก้อนใหม่ เสื้อยืดสีลูกละพันห้า พี เจ็ดศูนย์ ค่ะ พี เจ็ดศูนย์ พิมพ์มาได้เลย
นี่
ลูกค้า พี เจ็ดศูนย์ ค่ะ ดูสกรีนดูสีข้างในก่อนนะคะ สี่สิบห้ากิโลค่ะพี่
พันห้าถูกมากลูกค้า
สี่สิบห้ากิโลพันห้าได้เสื้อประมาณสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบนะ แล้วแต่ตัวนะคะ แล้วแต่สอบนะ
นี
ประมาณนี้นะคะ
่
เกินสองร้อยอยู่แล้ว
เท่ๆ
เด็กๆของหมดค่ะพี่จันยา เด็กๆหมดแล้วโซเอานะพี่ นี่ลูกค้าลูกละพันห้าตัวนี้จะไม่ได้รวมส่งนะแม่ พี่วรรณาเอาลูกรีวิวหรือเปล่า หรือว่าเอาก้อนใหม่ พี่วรรณา
<laughs>
นี่นะ ใครจะเอาลูกใหม่พิมพ์ พี เจ็ดสิบ
นี่
นะคะ พี เจ็ดสิบ มาได้เลย มีแม่ดูนะ หนูอยากโชว์ให้ดูทุกตัวมาก แต่ลูกนึงมันก็เยอะเนาะ
feel baby tee ก็มีออกนะเนี่ย
ใช่ไอพวกเสื้อ crop baby tee
ใช่
นะเนี่ย สกรีนเห็นนะ สกรีนใหม่ๆเลยพี่
เจอแบรนด์
ดูดิ ลูกละพันห้า เอาไปเลยนะคะพี่จ๋า
New Balance
ถ้าเอา เออ New Balance ออกด้วย เอ็น บี นะคะ พี เจ็ดสิบ นะคะ ตัว P ภาษาอังกฤษนะแม่ ตัว P ภาษาอังกฤษนะ พี เจ็ดสิบ ค่ะ เอาก้อนใหม่ไปได้เลย มีอยู่แค่ยี่สิบ
ค่ะ
กว่ากว่า มีอยู่ยี่สิบกว่ากว่า ลูกค้าลูกละพันห้าค่ะพี่ ไปขายยี่สิบสามสิบสบายสบายเลยนะคะ เนี่ยงาน A ฉ่ำๆเลยดูดิพี่ เอ บี นะคะ รุ่น เอ บี นะ แต่ oversize ออกเยอะ ขอบก็มีออก
งานปักจ้า
อืม งานปักงานสกรีน
อุ้ยเขียวเหลือง
เขียวเหลือง
<laughs>
เขียวเหลือง
เมาเลย
เออ ลูกรีวิวรหัสอะไร บอใบไม้ศูนย์หนึ่งค่ะพี่ลูกรีวิว ลูกรีวิวพิมพ์บอใบไม้ศูนย์หนึ่งนะคะ พิมพ์บอใบไม้ศูนย์หนึ่งค่ะพี่
อุ้ย นี่ พรแฟงค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย สองร้อยบวก
โอ้โห งานปัก
สองร้อยบวกค่ะ ลูกหนึ่ง
จำนวนเยอะลูกค้า
เยอะมันกลับตะเข็บมาเนี่ย
ใช่
ถ้ามันไม่กลับ
ใช่ส่วนใหญ่เขากับตะเข็บเนาะ
เออเขากลับตะเข็บกันไอ้นี่ไงสกรีน
สกรีน
กันสกรีนติด สกรีนลอก ไปโดนตัวอื่น บอใบไม้ศูนย์หนึ่งค่ะพี่สาว อุ้ยอย่าเพิ่งเย็บปักถุงนะลูกลูกนี้ เดี๋ยวขอแอบแชะภาพนิดนึง
เก็บภาพหน่อย
ขอแอบเก็บภาพหน่อยอ่ะ สวยอ่ะ มี hoodie ด้วย มีติด hoodie ด้วยค่ะ นะคะ ลูกนี้ไม่ได้รวมค่าส่งนะแม่ แต่ว่าเอาเอาก้อนใหม่ไปก็ได้ราคาเท่ากัน ไปเปิดลุ้น่เอานะคะ
ใช
ก้อนใหม่ก็พันห้าตัวเองจ๋า ก้อนใหม่ก็พันห้าค่ะ อยากฝากรีดได้เลย รีดห้าร้อยนะคะแม่ ราคารีดห้าร้อยนะคะ A ถ้าถ้าถ้าเป็นเบอร์ A อ่ะเขาจะใหม่กว่านี้
ใช่ใช่ผ้ามันจะใหม่กว่านี้
ผ้าเขาจะใหม่กว่านี้ แต่ว่ามันจะมีติดพวกผ้ากีฬาผ้าอะไรไปด้วยนะ ลูกค้าเบอร์ A นะคะ มีติดผ้ากีฬา มีปนคอปก แต่ว่าผ้าเขาจะใหม่มากนะคะสองร้อยกว่าตัวนี่คือแบบเกือบใหม่เกือบทุกตัว
อืมเนี่ย
feel นั้น
แบรนด์ก็มีออกอยู่นะพูม่าค่ะ
มีออกเบอร์เนี้ยพิงเราเคยเราเคยเปิดตอนนั้นก็เอ่อ
เออ
Uniqlo เยอะ
ใช่ ออกเยอะ
Uniqlo เยอะแชมเปี้ยนก็มีออก
เนี่ย
มีแบรนด์หลุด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 เยอะค่ะ ลูกค้าแบรนด์หลุดรุ่นเนี้ยเยอะมากยังไม่มีปลายทางนะคะพี่
วินี่
ของหนูจะ
สโนปี้
เก็บมีแค่ค่าส่งค่ะ เก็บให้เก็บปลายทางได้ ยกเว้นภาคใต้นะ ฮะ อ๋อโอเคได้ได้
แรงมาก ตลอดเลย
นี่ เอ้ยไนกี้ไนกี้
ตลอดเลย
อุ้ยพิงค์น่ารัก
ในวันแพนด้า เออ
หรอเออ
เนี่ย สีเหลือง สวยๆสกรีนแบบนี้อุ้ย
อย่าง สีเหลือง yellow
ของแอดพล yellow
เนี่ยพี่แล้วตัวไม่เล็กนะคะ หนูเทียบไซส์ให้ดูก่อนเลย oversize เยอะมากพี่
อุ้ยนี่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 
oversize เยอะมาก สีสีมีให้ลุ้น
มิกกี้เมาส์
นะสี่สิบห้าโลนะ ลูกค้าเอาไปขายไม่แพงอ่ะ ตัวละยี่สิบบาทสามสิบบาทว่าไปสามห้าสามตัวร้อยยี่สิบได้หมดนะคะ เอาไปประมาณนี้แหละ ลูกละพันห้าพี่กำไรหน่อๆเลยอ่ะ ลูกค้า
ของงัดล่างๆมาดูซิ
พี เจ็ดสิบ ค่ะขอบคุณมากแม่จ๋าถ้ามันระบบยังไม่ดูดรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวหนูไล่ดูดให้ เพราะว่าตอนนี้ระบบวิลิตหมด เติมกันเป็น เติมกันเดือนเป็นหมื่นแม่ระบบดูด
หมดกันกลางทาง
นะคะ ระบบวีลิตเติมกันเป็นหมื่นแม่หมดจริง ช่วงนี้ลูกค้า ซี เอฟ กันเก่ง ขอบคุณมากเลยนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวเติมระบบแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวน้องไล่ดูดให้นะจ๊ะพี่ไล่ดึงให้นะ ไล่ดึงให้นะ คุณพี่ดู น่ารัก สี่สิบห้าโลค่าส่งเท่าไหร่เอ่อภาคกลางลูกละสองร้อยค่ะพี่
โอ้โห
ภาคเหนือภาคอีสานลูกละสองร้อยสามสิบนะคะ แล้วก็ภาคใต้สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทพี่ค่ะสองเจ็ดห้านะภาคใต้ อันนี้ราคา rate หนูแจ้งเป็นเต้เต้ให้นะลูกค้าแต่ถ้าใครอยากเช็ค บี ไอ อยากเช็คขนส่งนิ่มนะคะ หรือว่าอยู่ไม่ไกลเนี่ยเอ่อไปลาลามูฟไปได้นะ ไปลาลามูฟได้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่วรรณาเอาสองลูกเหรอ รีดด้วยใช่ไหม พี่วรรณา ถูกไหมถูกไหม เดี๋ยวน้องเดี๋ยวหนูให้น้องรวมยอดให้นะพี่ รอแป๊บนึงหรือว่าพี่วรรณาพิมพ์ไปในเอ่อพี่วรรณาไว้เสียงไว้เสียงไปทางในแชทก็ได้จ้ะพี่
หน้ามืด
พี่วรรณาไว้เสียงให้หนูทางแชทอีกทีหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวหนูให้น้องเขาเปิดอ่านแชทรวมยอดให้นะคะ วันนี้มีสเวตเตอร์ไหมตัวเองเปิดทั้งคอกลมเปิดทั้ง hood ไปเรียบร้อยค่ะ
สวยทั้งคู่
นะคะ ตัวของป้ายแพนด้านะ เดี๋ยวย้อนดูในไลฟ์นี้ได้ วันนี้เปิดเป็นป้ายแพนด้าไปนะคะ เปิดเป็นป้ายแพนด้าไปนะลูกค้าลุยลูกละพันห้าเสื้อยืดเนี่ยพี่ตัวที่เปิดอยู่มีใครเอาเพิ่มอีกไหม มีใครเอาเพิ่มอีกไหมพิมพ์มาไว้ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องดึงให้ เดี๋ยวน้องไล่ดึงให้นะคุณพี่นะคะ รหัส ซี เอฟ อะไรตัวเสื้อยืด พี เจ็ดสิบ ค่ะนะคะ พี เจ็ดสิบ ลูกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ลูกหนึ่งสี่สิบห้ากิโล สองร้อยกว่าตัว สองร้อยกว่าตัวค่ะพี่
นี่ไง
นะคะ โอเค ฝากรีดได้เลย แต่ว่าคิวรีดน่า